To the annoyance of many readers, a considerable proportion of the space in many papers is to advertisements. ประโยคยาวมากเลย เราต้องหากริยากับประธานก่อนนะคะ หาให้เจอ ตรงนี้แปลว่า readers ก็คือผู้อ่าน ผู้อ่านจำนวนมากนะคะ annoyance แปลว่าความรำคาญ To the annoyance of many readers ตรงนี้แปลว่า ผู้อ่านจำนวนมาก รู้สึกรำคาญ รำคาญกับอะไร กับ proportion ตัวนี้แปลว่า สัดส่วนนะคะ รู้สึกรำคาญกับการจัดสัดส่วน เวลาหนังสือพิมพ์เนี่ยนะในหนึ่งหน้าหนังสือพิมพ์อะค่ะสมมติว่าหนึ่งมันจะหนึ่งหน้าหนังสือพิมพ์ เขาจะมีการจัดสัดส่วนต่างๆ ในหนังสือพิมพ์ว่า ส่วนนี้ก็เป็นข่าวกีฬา ส่วนหนึ่งเป็นข่าวการเมือง อีกส่วนหนึ่งเป็นมีส่วนของข่าวกีฬา ส่วนของข่าวการเมือง ส่วนของโฆษณาเนี่ยแหละ คือ proportion ในหนังสือพิมพ์นะคะ ผู้อ่านรู้สึกรำคาญกับการจัดสัดส่วนในปริมาณที่มากนะคะ of the space in many papers อุ๊ย แก้คำผิดนิดนึงนะคะ หนังสือพิมพ์ที่จุดจุดจุด to advertisement ที่มากก็ต้องสัดส่วนของหนังสือพิมพ์นี้เอาไว้ให้กับในส่วนของโฆษณานั่นเอง ไปดูความหมายของ choice นะ choice ข้อ 1 ข้อ 36 นะ choice 1 devoted ทุกอันเป็นรูปอดีตหมดเลยนะคะ ไม่เป็นไรdevote แปลว่าอุทิศหรือทุ่มเท choice ข้อ 1 นะคะ choice ข้อ 2 occupy แปลว่า ครอบครอง ยึดครอง ข้อ 3 use แปลว่าใช้ เราเห็น use เนี่ยเราอาจจะเอาเลยใช่ไหมเพราะว่ามันคำมันตรงแล้วว่า ใช้พื้นที่ใช้สัดส่วนพื้นที่ไปกับการโฆษณา แต่ว่าเราตรงนี้เราจะไม่เอาคำว่า use นะคะ มันมีคำที่เหมาะสมกว่านั้น provide แปลว่าจัดหาจัดเตรียม ยากหน่อยนะคะ เราจะใช้คำว่า devoted แม้ว่าครูจะแปลว่า ทุ่มเทหรืออุทิศใช่ไหม แต่ว่าเวลาเราเอาไปใช้ใน context เนี่ย เอาไปใช้ในบริบท เราจะไม่แปลว่า พื้นที่ทุ่มเทให้กับโฆษณา แล้วแปลว่าพื้นที่อุทิศให้กับโฆษณา หรือพื้นที่เอาไว้ใช้ในการโฆษณานั่นเอง It is of course the 37 from these which แล้วก็ข้อ 38 ยากหมดเลยนะ papers ฉะนั้น 38 จะต้องเป็นคำขยายของ papers to be sold at a price which only a fraction of the cost of แล้วก็จบที่ข้อ 40 ฉะนั้นแค่ในหนึ่งประโยคเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้จะเป็นข้อ 37 38 39 choice ของ 37 ให้เลยนะ choice ของข้อ 37 38 39 นะคะ choice ข้อ 1 means mean แปลว่าวิธีการ Revenue แปลว่ารายได้ Toll แปลว่าค่าบำรุง Duty แปลว่าหน้าที่ ข้อ 38 choice ข้อ 1 facilitate แปลว่าอำนวยความสะดวก deny ปฏิเสธ enable แปลว่าสามารถทำให้ disable แปลว่าทำให้ไร้ความสามารถ แต่ทุกตัวเติม s หมดเลยนะคะ facilitate denies enables disables เพราะว่ามันเป็นคำกริยาที่สัมพันธ์กับประธานเนาะ ประธานเป็นเอกพจน์กริยาก็เป็นเอกพจน์นะคะ ข้อ 39 choice ข้อ 1 announces announce แปลว่าประกาศ notify แจ้งให้ทราบ regard แปลว่าพิจารณาเห็นว่า represent แปลว่าเท่ากับนะคะ หรือว่าเป็นตัวแทน กลับไปดูที่ประโยคของข้อ 37 นะคะ It is of course the รายได้นะคะ เป็นรายได้จากอะไร 38 รายได้เหล่านี้นะคะ ที่สามารถ enable ที่สามารถทำให้หนังสือพิมพ์ขยายได้นะคะ ถูกขายเนี่ย sold at a price ถูกขายได้ในราคา ราคายังไง ราคาที่ represents ราคาที่เท่ากับ fraction แปลว่าเศษส่วนใช่ไหมแปลว่าส่วนนะคะ ที่เท่ากับส่วนเพียงเล็กน้อยของข้อ 40 ครูลืมข้อ 40 ใช่ไหมสัดส่วนเพียงเล็กน้อยของ production ของค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะ selling การขาย product แปลว่าผลิตภัณฑ์ production การผลิต reading การอ่าน ยากมากเลยนะ อ่ะ ต่อเลยนะคะ ประโยคถัดไป A business firm which pays so much for an advertisement naturally wants it to be seen by as many แล้วก็เป็นข้อ 41 as possible บริษัทธุรกิจซึ่งจ่ายเงินจำนวนมากให้กับการโฆษณาเนี่ย ก็ต้องอยากให้มันถูกเห็นโดยจุดๆๆหลายๆคนอยู่แล้ว เท่าที่จะเป็นไปได้ หนังสือพิมพ์เนี่ยเวลามันมีหน้าโฆษณาก็คือบริษัทไหนอยากโฆษณาก็ต้องจ่ายเงินให้กับสำนักพิมพ์ แล้วเขาก็จะมาทำโฆษณาให้ใช่ไหมคะ 41 ไม่ยากนะ 41 เราตอบข้อ 1 เนาะ ก็ต้องอยากให้ผู้อ่านเห็นมากที่สุดนั่นเอง Reader นักอ่านผู้อ่าน Viewer ตรงนี้เราเคยเจอตอนทำ passage เรื่องดูทีวีใช่ไหมคะ ผู้ชมเนาะ Observer ผู้สังเกตการ Witnesses หลายคน witness แปลว่าพยานนะคะ ไม่เกี่ยวเลย ไปดูโจทย์ต่อนะ ไปดูในเทคต่อนะคะ A newspaper proprietor will make greater แล้วก็เป็นข้อ 42 to increase ข้อ 43 and go to the trouble of having the number of copies sold certified by accountants Inspired not only by the hope of getting a million extra pennies a day, but also to demonstrate that this paper is a better medium than its 44 ยาวจนจบเลยนะคะ เป็นประโยคที่ยาวมาก for advertisers whose advertisement will be seen by more readers and 45 purchasers ครูแปล choice ให้ก่อนนะคะ ใกล้จะจบแล้ว choice ข้อ 42 1 force แปลว่ากำลัง พลัง ข้อ 2 effort แปลว่า พยายาม ข้อ 3 power แปลว่า พลัง อำนาจ ข้อ 4 undertaking แปลว่าการดำเนินการ proprietor แปลว่าเจ้าของค่ะ เจ้าของหนังสือพิมพ์ ก็คือสำนักพิมพ์นั่นเองนะ เจ้าของหนังสือพิมพ์จะทำอะไรข้อ 42 great ก็คือยิ่งใหญ่นะคะ จะสร้างจะทำแต่เราไปดู choice ซิจะพยายามนั่นเอง จะทำความพยายามนะคะ 42 ตอบ 2 effort แต่ครูจะไม่แปลว่าทำความพยายามนะ จะพยายามอย่างยิ่งใหญ่ พยายามอย่างมาก ที่จะ increase ที่จะเพิ่ม เพิ่มอะไรไปดู 43 ซิ เพิ่ม rotation แปลว่าการหมุนเวียน criticism แปลว่าการวิจารณ์ dispersion แปลว่าการสลาย circulation แปลว่า circulate แปลว่าหมุนใช่ไหม ตรงนี้มันแปลว่าจำนวนการพิมพ์นะคะ เมื่อกี้เจ้าของสำนักพิมพ์พยายามอย่างมากที่จะเพิ่ม 43 เพิ่มจำนวนพิมพ์นั่นเอง จำนวนพิมพ์คือ choice ข้อ 4 นะคะ และ go to the trouble of having เพิ่มจำนวนพยายามอย่างมากที่จะพิมพ์เพิ่ม แล้วก็มีปัญหา trouble ปัญหาเรื่องอะไร having the number of copies sold certified by accountant ไอ้จำนวนที่พิมพ์เนี่ย มันจะต้องถูกยืนยันโดยบัญชีใช่ไหม โดยฝ่ายบัญชี Inspired not only by the hope of getting a million extra pennies a day มีคือ inspire แปลว่าอะไร inspiration แรงบันดาลใจใช่ไหม ก็ต้อง inspire ไม่เพียงแต่หวังว่าจะได้ extra penny penny คือหน่วยเงินนะคะ1 penny เป็นหน่วยเงินนะ extra penny ก็คืออยากจะได้เงินเป็นล้านๆเองต่อวัน อยากจะได้เงินเยอะ
ไปที่ไหน
ไม่ได้เพียงแค่อยากได้เงินเยอะ but also แต่ยังแสดงให้เห็นว่า his paper หนังสือพิมพ์ของเขาก็คือของบริษัทนะคะ เป็น better medium medium แปลว่าสื่อ เป็นสื่อที่ดี ดีกว่า better than its เป็นสื่อที่ดีกว่าอะไรข้อ 44 ไปดู choice choice ข้อ 1 opponents แปลว่าคู่แข่งฝ่ายตรงข้าม ข้อ 2 components แปลว่าชิ้นส่วน ส่วนประกอบมันเอาเน้นๆมาหลอกเรานะคะ choice ข้อ 3 competitors แปลว่าคู่แข่ง แต่คู่แข่งใน choice ข้อ 1 กับ choice ข้อ 3 ต่างกันนะ choice ข้อ 1 มันเหมือนกับฝ่ายตรงข้าม แต่นึกถึงสำนักพิมพ์นะ มันไม่ได้มีแค่ 2 สำนักพิมพ์ใช่ไหม มันไม่ได้มีฝ่ายเรากับฝ่ายเขาแค่นั้น ไม่ได้แข่งกัน 2 ทีมอะมันมีหลาย ๆ บริษัท ฉะนั้นก็น่าจะเป็นคู่แข่งที่เป็นแบบ competitor เพราะมีหลาย ๆ เจ้านะคะ ตอบข้อ 3 นะคะ ข้อ 4 compositors แปลว่าผู้เรียงพิมพ์ก็ไม่เกี่ยวนะคะอ่ะกลับไปที่ตรงใน passage นะ ดีเป็นสื่อที่ดีกว่า competitor เจ้าของสำนักพิมพ์พยายามที่จะแสดงให้เห็นว่าหนังสือพิมพ์ของเขาเป็นสื่อที่ดีกว่าคู่แข่งสำหรับการโฆษณา การโฆษณาที่โฆษณาของเขาเนี่ย will be seen จะถูกมองเห็นโดยนักอ่านหลายๆคน more reader เพิ่มมากขึ้น หลายคนเพิ่มมากขึ้น และ 45 นะคะ สุดท้ายแล้ว ใกล้จบแล้ว purchaser แปลว่าผู้ซื้อ และผู้ซื้อที่เป็นยังไง 45 เอาคำว่าอะไรมาขยายระหว่าง
ดี
potential แปลว่ามีศักยภาพ มีแนวโน้มนะคะ หรือ potent แปลว่าแรง มีอานุภาพ หรือ presuming แปลว่าอนุมาน หรือ consumptive ผู้ซื้อที่
ดี
มีศักยภาพนั่นเองก็คือข้อ1นะคะ ศักยภาพในการจับจ่ายใช้สอย ประมาณนั้น